ในการปลูกนี่เขาต้องพูนดินคือยังเขาว่าบ่หรือขุดหลุมจังไดครับ
มันอยู่ที่พื้นที่เฮาพร้อม
พื้นที่เขาพร้อม
ครับอย่างสวนผมเนี่ยเป็น ดินร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย
ครับ
ครับ
คือว่า บอกยังไงคือว่าทรายมันหลายกว่าล้วนก็ว่าได้
ทรายหลายกว่าเป็นถือว่าเป็นดินทรายก็แล้วกัน
ครับ
โอ้นี่เดกฮะ คุณพ่อผมเด็ดได้ป่ะเนี่ย
ได้ได้ได้ครับเลยชิมเลย
เอามา คุณพ่อถือกล่องกันนะครับ
<laughs> ขอบคุณ
เห็นหน้าคุณพ่อ
เอ็นโอเค
อ่า อันนี้เป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนนะครับ
ครับพันโรงเรียน
ครับ ของสวนลุงเหย้านะครับอยู่บ้านสะเปิบนะครับ
ครับลูก ครับ
เพิ่นปลูกมาจะปีขอพอ
มันเขาปีที่สี่วะเนี่ย
ปีที่สี่นะครับเนาะ
ครับปลูกพร้อมทุเรียน
ครับเก็บขายไปแล้ว
ปลูกปลูกหลังทุเรียนหน่อยหนึ่ง
เก็บขายไปแล้วตันกว่า
ตันกลัวแล้วครับ
ครับก็มีซุกอยู่เรื่อยนะครับเนาะ
ครับมันออกมาพร้อมกัน
ครับ
ก็มีเขาก็เก็บทยอยเก็บขาย
อืมถือว่าสั่งรายได้ได้นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็น นะครับเนื้อนะครับที่ว่าเขา
ผมว่าเนื้อมันร่อนดีนะ
มันร่อนเนาะ
ครับมันมันบ่ค่อยมีน้ำอ่ะเนื้อมันแห้ง
เดี๋ยวผมจะเชื่อมไปเบิ่งนะครับ
ครับ เป็นครับบานบ่
อืม หวานหวานหวาน
อืม
เนื้อสังเกตนะครับเนื้อมันจะร่อนนะครับ
ครับ
เม็ดจะน้อย
อืมมือจะน้อย
ครับผมอืม
อันนี้มันยังบ่ดกเท่ากับ
เนื้อ
ของเงาะนาสารเงาะสีลูกน้อยๆแต่ว่าดก
เนื้อหนานะครับเนื้อทุเนื้อเงาะเป็นโรงเรียนนะครับเนาะ
ครับโรงเรียนลูก
ครับมีจักต้นก็ครับ
มีเกือบห้าสิบต้นครับ
ห้าสิบต้นครับ โอ้
ประมาณเกือบห้าสิบสี่สิบไปปลาย
พื้นที่จักไรก็พอ
หาไร่หน่อยๆมั้งผมว่า
หาไรหน่อยๆมีเงาะห้าสิบต้น
ครับ เงาะก็ห้าสิบ
ทุเรียน
เพื่อนร้อยสิบต้น ครับ
ร้อยสิบต้น
ผมจะปลูกที่หน่อยนึงธรรมดาก็ให้อย่างน้อยก็ให้ปลูกแปดคูณแปด
อืม
เพราะนี่มันผมปลูกประมาณหกคูณหก
ครับ
มันก็เลยจะชนกันแน่
อืม
ครับ
เยี่ยมครับผม
เออข้าวน้ำหอมผมเอามาแซมไว้เพราะได้กิน
ข้าวน้ำหอม
ครับ
ครับปลูกพร้อมๆกันมันบ่
ปลูกได้สามปีเขาปีที่สี่กันละไลกันครับเนี่ยครับ
สามปี ให้ลูกแล้ว
ครับ เพราะว่า มันมีน้ำมันเลยให้ลูกเร็วครับเขาต้องต่อน้ำใส่
อืม อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ
ครับ มันบอกง่ายๆคือสวนผมเป็นสวนผสม มันจะพ่อได้ปลูกอย่างเล็กน้อยครับ
ผสม ครับ
มันบ่ได้ว่าเราเน้นอย่างเดียว
โอ้ยอันซ่อนต้นงอยได้เนาะ
ครับ
เก็บขายไปหลายแล้วโลละยี่สิบบาทนะครับ
มาบ่ทันกับผมเก็บขายไปแล้ว
ครับโอ้ยซ้ำนี่ก็เห็นปลาปลายถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับ ครับเพราะว่า มาบ่ทันที่แรก เพิ่นมา
อืม
เอาที่สวนกันหลายกันผมไปส่งเพิ่นก็มี
ครับ อืม
ทางคุณหมอทางเกษตรอำเภอเพิ่นก็มาเบิ่งมาเนี่ยครับ
ครับ
มันก็เริ่มจะบางเนี่ยผมเก็บไปส่งเขา
อืม
มันเริ่มจะเบิดแล้วครับงอเพราะว่าผมตัดไปหลายแล้ว
ครับ อืม
มื้อนี้ก็ไปส่งเพิ่นร้อยกว่าโลครับ
ร้อยกว่าโลมื้อนี้ก็ได้เงินไปสองพัน
ผมขายบ่แพงครับผมขายหน้าสวนเลย
อืมครับ หน้าสวน
ครับ อันนี้แต่ก่อนก็เป็นเงาะเลยนี่ผม
ครับ
มันตายผมก็เลยเอาทุเรียนมาแซมไว้
อืม โอ้ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสั่งจองกันนะ
ครับ
ผมจะได้ไปรับไปขาย
ปีนี้มันปีนี้บ่พอครับคนซองสั่งจองเบิดล่ะ
เนาะ
ครับทั้งเกษตรเพิ่นแหน่ทั้ง โรงพยาบาลวังโป่งเพิ่นมาจองแหน่แล้วก็
อืม ครับ
พี่น้องบ้านเฮานี่นำแน่นะ
อืมโอ้ออเดอร์เพียบ
ครับมันบ่พอ
ครับ
ครับ
คุณพอพื้นที่ห้าไร่นี่เต็มเต็มพิกัดยัง
ครับเต็มแล้วครับ
แล้วจะขยายบ่ได้เนาะเนาะ
บ่ได้แล้วครับ <laughs> มันมีที่ได้ส่ำนี้แหละเพราะว่าที่แปลงอื่นผมก็ลงบักขามหวานเบิด
อืม โอ้ ครับ
ครับ นี่ก็มีกล้วยหอมทองแซมแน่
กล้วยหอมทอง
ครับ
ผสมผสานไป
ครับ
นะครับ
เนี่ยงอก็เหลือ
โอ้อ่อนซ่อนกล้วยกล้วยหอมทองพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ
ครับ หักแน่ล่มมาหักผมบ่ได้ค้ำเลื่อนนะครับ ผมปล่อยมันไปก่อน
<laughs> อ่อนซ่อนเด้เนาะกล้วยหอมทองเพิ่น
ครับ
อันนี้พ่อตัดยังครับเนี่ย
นี่ถ้าจะตัดก็ตัดได้แต่ผมบ่ตัดรอไว้อีกจักสามสี่มือก่อนให้มันเต็มมือนี่ก่อนมันยังมีเหลี่ยมอยู่ครับเนี่ย
มันยังมีเหลี่ยมอยู่
ครับเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ย ให้มันเต็มจักหน่อย
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดเหลี่ยมอย่างงี้ก็ยังบ่พอตัด
ครับแต่ถ้าเขาตัดก็ตัดได้อยู่อีกจักสามสี่มือก็ได้เนี่ยฮะแต่แต่ตัดก็ตัดได้
อืม ครับ นั่นผมเห็น
นี่มันหักครับ
มันหัก
ครับล่มมา
มันดกหลายบ่ มันหนักเนาะ
บ่มันหนักเรากล้วยหอมทองคือต้นมันน้อยบ่คือกล้วยน้ำเฮาเด้
คุณพ่อคือบ่หาไม้ค้ำ
บ่มีเวลาครับ
มีเวลาเนาะ
ครับวันนี้ค่ำอยู่ฝน ล่มมาพอดีก็เลยหักก่อน
อืม โอ้ มันหักนะครับ
ครับ
โอ้ย คุณพ่อยกโซ่นะครับ
ครับ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับอันนี้ผมปลูกใหม่เนี่ยปลูกได้สองปีผมมา ทุเรียนมาปลูกใหม่
อืม อ๋อเป็นแถวเลยเนาะ
ครับอันนี้ผมปลูกแปดคูณแปด
แปดคูณแปด
ครับ
ครับ
แซมไว้ได้สองปีละ
อืม
ปีหน้าน่าจะติดอยู่เนี่ยอันนี้ชะนีครับผมปลูกแซมไว้ชะนีต้นหนึ่ง
ชะนีตัวหนึ่ง
ครับมันมีแต่หมอนทอง
หมอนทอง
ครับ
คุณพ่อบ่ได้เอาล่องกองมาลงบ่ครับ
ร่องกองมีต้นเดียวปลูกไว้กิน
ติดยังครับ
บ่มันเพิ่งท่วมหัวประมาณต้นก็เท่า เนี่ยครับต้นเท่าครับ
ท่วมหัวเนาะ อืม
มีมีมังคุดเนี่ยสี่ห้าต้น
อืม
ปลูกไว้กิน
ครับ
มันเป็นสวนผสมครับสวนผม
อ่ะเดี๋ยวพอไปนู่นเนาะ
ครับ
ส่วนผสม
นี่ก็เป็นมีมังคุดพอได้กินปีนี้ก็ติดอยู่ครับดกอยู่แต่ว่า เพิ่นเข้ามาเบิ่งสวนเพิ่นก็เก็บกินบ้าง มันก็บ่
<laughs> มังคุด
มันก็มีอยู่ครับแต่มันก็เริ่มบางแน่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะให้ชิมเบิ่ง
มังคุด มันมีสายพันธุ์บ่หรอ
อันนี้จักเอิ้นมันมีสายพันธุ์หมูผมก็บ่ได้ยินสายพันธุ์เขาเอิ้นแต่มังคุดมังคุดก็เอิ้นตามเขา
ปลูกจักปีได้กิน
โอ้มังคุดรักษายากครับ
อืม ครับ
นี่ก็กินได้อยู่ครับแต่ก็บ่ บ่สุกดีเฮีย
อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับ
แต่ก็กินได้อยู่
อืม
ครับ
มังคุดยังไม่สุกดี
ครับ
นะครับ ปลูกใบหลายต้นป่ะพ่อ
มีอยู่สี่ห้าต้น
สี่ห้าต้นหนึ่งแถวเนาะ
ครับแถวนี้ปีหน้าน่าจะติดเบิดนะครับปีหน้าเดี๋ยวผมจะเอาดอกเลยนะ
อ่าหนึ่ง ติด เนาะ
ปีหน้าเนี่ยต้นนี้
ติดหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม
ปีหน้าผมจะเอาดอกใหญ่แล้วเขาปีที่สามแล้วปีสามปีแล้ว
ครับ
เอาไว้ต้นละลูกสองลูก
อันนี้คืออย่างเนี่ย
อันนี้ เขาเอิ้นบักเบนบักเบนบ้านแต่ก่อนบักเบนลูกได้น้อยอันนี้เขามากลายพันธุ์เป็นบักเบนใหญ่เบน
อ๋อบักเบน
ครับลูกบักเบนบักเกินบักเบน ก็ลูกมันใหญ่ลูกเท่ากับเจ็ดสิบ
ไอ้ ลูกไหนบ่
เออ
อ๋อลูกไหน
ครับ
ที่เห็นแบบดำๆคำๆมันเนาะ
ครับ
ครับครับ ในการปลูกนี่เราต้องพูนดินคือยังเขาว่าบ่หรือขุดหลุมจังไดครับ
มันอยู่ที่พื้นที่เฮาพร้อม
พื้นที่เฮาพร้อม
ครับอย่างสวนผมเนี่ยเป็น ดินร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย
ครับ
ครับ
คือว่า บอกยังไงคือว่าทรายมันหลายกว่าล้วนก็ว่าได้
ทรายหลายกว่าเป็นถือว่าเป็นดินทรายก็แล้วกัน
ครับดินทรายฝนตกมานี่มันแป๊บเดียวมันแห้งเลย
อ่า ตอนแรกเธอเริ่มปลูกมานี่ประสบปัญหายังบ่มีตายมีอะไรเนี่ยบ่ครับ
มีครับมีตายแล้วผมไม่ได้ต่อสปริงเกอร์แล้วน้ำมาพอ
น้ำบ่พอ
สำคัญคือน้ำต้องมาก่อนครับปลูกทุเรียน
น้ำต้องมาก่อน
ครับ
ครับอันนี้คือการติดสปริงเกอร์นะครับเนาะ
ครับที่สปริงเกอร์
เฮาต้องให้เขาทุกมื้อบ่ครับหรือจังไดครับ
บอกครับถ้าปลูกใหม่ๆให้ทุกมื้อก็ดีจักยี่สิบนาที แต่ถ้ามันจัก เดือนสองเดือนไปแล้วเขาก็มือมือเว้นมือก็ได้
ปลูกใหม่ๆ
ทุกมือยิ่งดี
ให้น้ำประมาณยี่สิบนาที
ครับทุกมือยิ่งดีถ้าได้ถ้ามีเวลาให้
ทุกมื้อยิ่งดี
ครับ
โอ้ครับ เห็นเขาบอกว่าต้องพูนดินขึ้นแม่นบ่ครับ
อันนั้นมันระดับดินเหนียวดินที่อมน้ำ
อ๋อสำหรับดินเหนียว
ครับดินแบบ ที่หน้าที่ลุ่มอ่ะ
อืม
เออเขาต้องขุดดินแน่เพราะว่า ทุเรียนนี่มักน้ำก็จริงแต่ว่าบ่มักน้ำแช่
ครับ อืมอ่าครับนี่อันนี้คือโคนต้นเนาะ
ครับ
ครับบ่ได้บ่ได้พูนดินขึ้น
บ่อเขาปลูกเสมอกับหน้าดินเลย
ปลูกเสมอกับหน้าดินแล้วในการขุดหลุมลงไปลึกบ่ครับ
มันก็แค่หลุมเบ้ามันคือ โคนมันอ่ะโคนถุงมันอ่ะ
อ๋อประมาณว่าเสมอถุงเลย
ครับเสมอถุงบ่ต้องไปบ่ต้องไปถมมิดให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึง
บ่ บ่ต้องลึกมาก
ครับ
อืมครับ
แต่เขาต้องไถดินให้มันพ่วนพ่วนดินก่อน
อ๋อต้องพ่วนหน้าดินก่อน
ครับเอารถไถพ่วนก่อนให้ดินมันร่วนจักหน่อย
ให้มันเป็น ให้มันร่วนจังหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาขุดหลุมปลูกเลย
โอเคครับ
ในระยะการปลูกระหว่างต้นห่างแค่ไหนครับ
ผมแนะนำถ้ามีพื้นที่หลายก็แปดคูณแปดกำลังดี ครับแปด
แปดคูณแปด
แปดแปดคูณแปดกำลังดีถ้าห้าคูณห้าหรือเขาปลูกกันบางคนก็สี่คูณสี่ก็มี
แปดคูณแปดหมายถึง
ความ ระหว่างต้นก็ระหว่างแถว
ระหว่างต้นระหว่างแถว
ครับระหว่างต้นก็แปดระหว่างแถวก็แปด
โอ้แปดคูณแปด
ครับ
ครับผม
แต่คนมีพื้นที่น้อยเขาก็ปลูกบางคนปลูกสี่คูณสี่ก็มี
สี่คูณสี่ก็มี
ครับแต่ว่าผมว่าบ่เกินสามปี ปลายยอดมันชนกัน
อ๋อปลายยอดชนกัน
ครับเพราะว่าทุเรียนสี่ปีนี่เริ่มเริ่มแล้วเริ่มจะ มีกิ่งมีก้านหลายแล้ว
แตกพุ่มหลายเนาะ
ครับ
อืมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรักษายาก
รักษายาก
เพี้ยไฟไล่แดง
ครับ
เพี้ยจะกระจันลง
คุณพ่อใส่ปุ๋ย
ผมก็สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ผมเน้นสูตรเสมอยี่ห้อยังก็ได้
ยี่ห้อยังก็ได้
ครับผมบอกเขาบ่เน้นยี่ห้อ
เสมอหมายถึง
สูตรสิบห้าก็ได้สิบหกก็ได้สามโต
อ๋อแต่แต่ต้องเสมอกัน
ครับ
ครับผมในการแบบพ่นเชื้อราพ่นอะไรยังไงต้องดูแลแบบยังไงต่อครับ
พ่นเชื้อราเนี่ยเราต้องซื้อยาตลาดในร้านเคมีมันมีร้านพวก ยาพวกคาร์เบนดาซิมหรือ
อืม
แอนแอนโคนาโซพวกเนี้ยมันจะมีสองสามยี่ห้อเขาสลับยาตัวยาเอา
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเขาใส่ยากลุ่มเดียวบ่ได้ครับมันดื้อ แมลงดื้อยา
ก็ มันต้องพ่นจังไดครับคุณพ่อหมายถึงว่า
อย่างน้อยอ่ะสิบห้ามือพ่นทีนึง
สิบห้ามือพ่นเท่านึง
อยากให้ดีก็สิบมือ
สิบมือ
ครับ
พ่นรอบๆต้น
ครับพ่นแล้วน้ำจริงน้ำใบน้ำโคนน้ำอย่างพ่นในเบิด
อ๋อตามกิ่งตามใบตามโคน
ครับ
พ่นในรอบตัวเลยโอ
แม่นค้รับแม่นเพราะว่าถ้าเขาพ่นแต่ต้น
ครับ
มันก็กินใบบางทีเชื้อรา
ครับ
มันลงโคน
อืม
ทุเรียนนี่เขาต้องรักษาคือไฟท็อป รักษาให้ได้ครับไฟท็อป
รักษาให้ได้
ครับงั้นยืนต้นตายเลย
ยืนต้นตายเลย
เพราะว่ามันจะตายตั้งแต่ยอดลงมาหาข้างล่าง
ไวท็อปโทล่าเลยเลยบอก
ไฟครับโทล่าครับไฟท็อป้เพิ่นไฟท็อป
โอ ครับ ครับอืม
อันนี้มันจะ ขาดผู้ใดเฮ็ดสวนทุเรียนนี่ต้องเจอทุกสวน
ต้องเจอเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ต้นนี้จักปีนะครับ
หกปีครับปีเนี้ย
โดยประมาณ
ครับปิดติดปีแรกผมบอกไว้หลายผมเอาไว้ประมาณยี่สิบลูก
เป็นยังคือบ่บ่บ่ไหวหลาย
ไว้หลายญาติมันตาย
ญาติมันตาย
ครับมันส้มครับเพราะว่ามันเป็นปีแรก
อ๋อหมายถึงว่าเขาให้ลูกหลายต้นเขาก็จะส้ม
ครับเพราะว่าถ้าเขายาเพราะเขาตัดลูกออกยาบ่ถึงปุ๋ยบ่ถึงมันจะยืนต้นตายเลย
ยืนต้นตายเลย
มันบ่คุ้มเขา
โอ้ครับ
อย่างน้อยสิบปีสิบปีขึ้นเขาถึงเอาไว้หกสิบเจ็ดสิบได้ แต่หกเจ็ดปีเนี่ยอย่าเกินสามสิบ
อย่าเกินสามสิบ
สามสิบสี่สิบเต็มที่เลย
ที่จริงเขาก็ให้ดอกหลายแหละมันบ่
ดอกถ้ามีเวลาแต่งเขาก็แต่งได้แต่งออก
อืมครับ
หรือว่ามันจับตามกิ่งตามอย่างเขาเยอะเขาก็ เอามือเด็ดออกได้
โอ้ครับครับ
เอาไว้จะ หาพ่วงสิบพ่วงถึงว่าพ่วงหนึ่งบางทีมันติดสามลูกสี่ลูกก็มีเลย
อืม
เขาต้อง มันเปลืองเปลืองสารอาหารเขาฉีดไปไงเขาฉีดยาฉีดพวกฮอร์โมนไป
ครับ
มันก็จะแย่งกินนะ
อืม เอ๊ะคุณพ่อลอง เว้าความในใจสักนิดนึงครับ ภาคภูมิใจแค่ไหนที่ว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จเนาะครับถือว่าสำเร็จ
ครับ ก็ภูมิใจอยู่ผมว่าผมภูมิใจอยู่เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นทุเรียนเหมือนกันเพิ่งมาเห็นมันก็เออได้ขนาดนี้ก็ถือว่าภูมิใจ
นะครับ เนาะ อืม ครับ คุณพ่อเป็นคนอีสาน
ครับ
จังหวัด
สารคาม
สารคามมาได้แฟนอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะครับ
ครับ
โอ้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับ
ครับ
ปีต่อๆไปก็จะได้มีลูกมีผลผลิตนะครับเนาะ
ครับ
หลายๆขึ้นนะครับ เพราะว่ามีหลายต้น
ปีนี้มันก็ติด ติดเยอะอยู่แต่ว่ามันเจอฝนมันก็เลยร่วงเยอะครับ
อืมครับ เอาละสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อย่าวหรือว่าลุงย่าวนะครับเนาะ
ครับ
สวนทุเรียนบ้านซับเปิบนะครับ
ถ้าเปิดหมู่สาม
หมู่สามนะครับ
ครับ
มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ